หลายคนคงเคยได้ยินคำว่า Burnout หรือภาวะเหนื่อยล้าหมดไฟจากการทำงานมากันบ้างแล้วนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ยิ่งทำให้มีหลายปัจจัยเลยครับ ที่อาจทำให้เราเกิดภาวะ Burnout โดยที่ไม่รู้ตัวได้ครับ ภาวะอาการนี้จะมีรูปแบบอย่างไรบ้าง และจะมีแนวทางฟื้นฟูแก้ไขอย่างไร วันนี้เรามาหาคำตอบร่วมกันครับ Burnout หรือภาวะเหนื่อยล้าหมดไฟในการทำงาน คือการเปลี่ยนแปลงของจิตใจนะครับ ที่เป็นผลมาจากความเครียดสะสม เรื้อรังจากการทำงานหรือว่าการเรียนครับ สาเหตุอาจจะเกิดจากการต้องทำงานอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่กดดันตลอดเวลา ต้องทำงานที่ไม่เหมาะกับทักษะของตัวเอง หรือว่าต้องเผชิญกับความคาดหวังที่สูงนะครับ หรือต้องอยู่ในภาวะที่วุ่นวายตลอดเวลา จนเกิดความเหนื่อยขึ้นกับทั้งร่างกายและจิตใจครับยิ่งในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่หลายคนต้องทำงานจากที่บ้านนะครับ ต้องประชุมผ่านหน้าจอทั้งวัน ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้และเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยครั้ง ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับ ที่เร่งให้คนวัยทำงานอย่างเราเกิดภาวะ Burnout ได้ครับ ถ้าคุณผู้ชมเริ่มสงสัยแล้วว่าตอนนี้เรามีภาวะ Burnout แล้วหรือยังนะครับ หรือว่าที่เราพบเจอกันอยู่ในชีวิตประจำวันนี้เป็นเพียงแค่ความเครียดตามปกติเรามาลองดู สาม ลักษณะอาการหลักของภาวะ Burnout กันครับ ลักษณะอาการแรกคือความเหนื่อยล้าทางร่างกายและอารมณ์ครับ คุณอาจจะรู้สึกอ่อนเพลียขณะตื่นนอนและตอนเข้างาน รู้สึกหมดพลัง หมดความหวัง หมดพลังงานทางจิตใจนะครับ หรืออาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่ายและหมดความอดทนกับงานที่ต้องรับผิดชอบครับ สอง เกิดทัศนคติเชิงลบต่องานของตนเองครับ คุณอาจจะมีความรู้สึกขาดความมั่นใจในความสำเร็จของตนเอง เริ่มเห็นอกเห็นใจลูกค้าหรือว่าเพื่อนร่วมงานได้ยากขึ้นนะครับ เริ่มเป็นคนเจ้าอารมณ์และแข็งกระด้างกับคนรอบข้างครับ และลักษณะอาการที่สาม ประสิทธิภาพในการทำงานลดลงครับ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมีความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานและลูกค้าในทางที่ลบมากขึ้น ประสิทธิภาพในการทำงาน รวมถึงการแก้ปัญหาแย่ลงอย่างต่อเนื่องครับ หากยังไม่แน่ใจคุณผู้ชมสามารถเข้าไปทำแบบประเมิน Burnout Self-test ของกรมสุขภาพจิต ในลิงก์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ จะได้ทราบว่าตอนนี้เรามีภาวะ Burnout อยู่ในระดับไหน และมีกลุ่มอาการใดมากที่สุด เพื่อที่ทุกท่านจะได้ช่วยเหลือตนเองเบื้องต้น หรือปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อหาแนวทางแก้ไขต่อไปครับ ภาวะ Burnout อาจจะเกิดกับเราและคนรอบตัวได้เสมอนะครับ เรามาร่วมกันให้ความสำคัญกับสุขภาพใจของเราและคนที่เรารัก เพื่อให้พวกเราผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน ด้วยสุขภาพกายใจที่แข็งแรงยิ่งกว่าเดิมนะครับ สำหรับครั้งหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าเราและเพื่อนร่วมงานของเราจะ work from home กันอย่างไร ให้ห่างไกลจากภาวะ Burnout นะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ